ของการเห็นอัสสาทะและนิพพิทา ในธรรมทั้งหลายอันเป็นที่ตั้งแห่งสัญโยชน์ ภิกษุทั้งหลาย ธรรมสองอย่างนี้ สองอย่างเป็นอย่างไร คือ การเห็นรสอร่อยเนืองๆในธรรมทั้งหลายอันเป็นที่ตั้งแห่งสัญโยชน์ การเห็นความเบื่อหน่ายเนืองๆในธรรมทั้งหลายอันเป็นที่ตั้งแห่งสังโยชน์ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้เห็นรสอร่อยเนืองๆในธรรมทั้งหลายอันเป็นที่ตั้งแห่งสังโยชน์อยู่ ย่อมละราคะไม่ได้ ย่อมละโทสะไม่ได้ ย่อมละโมหะไม่ได้ เรากล่าวว่า บุคคลยังละ ราคะไม่ได้ ยังละโทสะไม่ได้ ยังละโมหะไม่ได้แล้ว ย่อมไม่พ้นจากชาติ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะ ย่อมไม่พ้นไปจากทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้เห็นความเบื่อหน่ายเนืองๆในธรรมทั้งหลายอยู่ อันเป็นที่ตั้งแห่งสัญโยชน์ ย่อมละราคะได้ ย่อมละโทสะได้ ย่อมละโมหะได้ เรากล่าวว่าบุคคลผู้ละราคะ โทสะ ละโมหะได้แล้ว ย่อมพ้นจากชาติ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะ ย่อมพ้นไปจากทุกข์ได้ ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้แล ธรรมสองอย่าง กราบสาธุธรรมคำพระศาสดาเจ้าค่ะ